สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจ สวัสดีค่ะพี่เจมสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟ
เออ สวัสดีค่ะสวัสดีเธอโทรมาจากที่ไหน
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้อยู่เป็นสาวแปดริ้วเป็นคนบุรีรัมย์จ้าเรียนจบม.ขอนแก่นแล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่แปดริ้วจ้า
ว้ายเรียนคณะอะไรนะ
เรียนวิทยาศาสตร์ครับ
อืม
หรอ
มันต้องมีเรื่องเล่ามอขอสิ
เขาว่ามอขอผู้ชายดีจริงไหม
เดี๋ยวจะเมาดีกว่าด้วยความที่แบบเราก็อยากจีบผู้ชายเอาเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะเตรียมเรื่องมา <laughs> เราก็อยากจีบผู้ชายแต่ด้วยลุคเราอ่ะมันจีบผู้ชายคือถ้ามองหน้าผู้ชายคิดว่าหาเรื่อง เราดังนั้นเราก็ต้องไปกับพวกผมยาว
อืม
อ่า
วันนั้นก็คือนั่งกันผมยาวสองผมสั้นหนึ่งแล้วก็เอ๊ะโต๊ะตรงข้ามมันมีความเป็นแบบชายแท้ไปกับอีตัวผมยาวเราต้องทำไงเราต้องเล่นบทรวยไม่เป็นไรมึงเดี๋ยวกูเปิดห้องเองอ่ะโอเคก็ดิวกันก็จิกไปอีกห้องหนึ่งอะเนาะแม่พอเปิดมาน่ะเป็นหลิวอัจฉริยะ
หลิวจริยา
แม่
อะไรเราจับความได้แล้วเหรอ
หลิวอัจฉริยาโอ้ยเธออย่าไปบูลลี่เขา
เน็ตน้องหรือเน็ตลือหรือเน็ตคุณ
เพลงอะไร
ง
หนอนตา
ชิเมโจ
องงอง
เขียวไง
ไดเหรอ
งององอเหรอ
เธอเขาอาจจะทะลุละลวงเก่งก็ได้
ต้องทำยังไงแล้วทีนี้คือ
เออเขาอาจจะลีลาดีก็ได้
ก็ไม่ได้อะเนาะ
แล้วสุดท้ายเป็นอะไรมีอะไรได้กินปะ
นั่นแหละก็แกล้งกินก็เอาแต่ทีเนี้ยด้วยความที่แบบเนาะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เนาะอีเพื่อนกระเทยสองคนก็เลยถามว่าเป็นไงมึงมันเลิศมากใหญ่สมอารมณ์หมายฉันเลิศฉันอิ่มฉันเอม
ปลอมเวอร์
มันเสียหน้าไม่ได้อ่ะ
เออมันหมดไปเยอะแล้วอะเนาะมันหมดไปเยอะแล้วมันก็เลยต้องเออ
แต่ในใจก็โอ๊ย ยำยังอร่อยกว่าเลย
ก็ต้องแอบว่ากินอร่อยนิดนึงอย่างนี้
มีอีกไหมมีอีกไหม
มีตอนเป็นทหารแล้วกันนี่เคยเป็นทหารด้วยนะเป็นเคยเป็นทหารเกณฑ์
โอ้ย
ยังไงแล้วมันยังไง
คือเปรมมากเปรมปลีคือดีคือเวอร์คือได้นิสัยดีผู้ชายนิสัย56มันปลื้มมากแล้ววันต่อมาเป็นวันหวยออก ก็เลยเอา56ไปซื้อหวยซะเลย
แล้วถูกปะ
แล้วยังไง
แล้วอีหวยจะเวตัวกรรมมันก็ดันออก56
เว้ยเลิศเลิศเลิศ
มันก็เลยเรียกผู้ชายว่าเธอแต่เราไปเลี้ยงเหล้าเธอนะ
อ่า
อ่า
เราอยากจะขอบคุณเธอพอนัดผู้ชายปุ๊บผู้ชายเพื่อนมา5คนซื้อหวยได้เงิน 3,500 เลี้ยงผู้ชายหมด 7,000
ซื้อไม่ซื้อไม่งวดหน้าซื้อไม่
ของกระเทยมันสุดตรงนี้
แต่แล้วตรงที่ได้แล้ว
ถูกหวยอะ
เอาใจไปซื้อหวยแล้วถูกอีกไอ้
เลิศเวอร์
ซื้อหวยด้วยคือตลก
ด้า
งงมาก
มากคือมันจังลิ้ไปขนาดไหนที่มันเอาขนาดไปซื้อหวยนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มันมึงนี่แหละจังนี้อะไรขนาดไหนนี่เล่ามามีแต่เรื่องนะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่เล่ามาเท่าไหร่เป็นคนแรกที่พูดเรื่องคำว่าได้สนุกปากกับพวกเรา
แม่ตื่นเต้นมากเลยตอนแรกอะตื่นเต้นมากเลย feel แบบ feel สัมภาษณ์งานออนไลน์มากเลยอะ กินยำไปด้วยก็เลยหายตื่นเต้น
สัมภาษณ์งานเขาไปกินยำไปเด้อ
เนี่ยเราบอกกินยำไปด้วยจะละหายตื่นเต้น
ถ้าเธอไปกับอีพวกผมยาวอย่างฉันคิดว่าใครได้เธอได้หรือพวกฉันได้
ต้องให้แม่น่ะเปิดปลากระป๋องให้
เปิดปลากระป๋องคืออะไรอ่ะ
เปิดปลากระป๋องไงแล้วก็คือเราจะต้องให้อีตัวสวยเปิดปลากระป๋องให้เราแล้วเราก็ค่อยได้กินเนื้อข้างในเราค่อยได้กินข้างในก็คือต้องมีคนเปิดปลากระป๋องก่อน
ไม่งั้นก็ไม่ได้กิน
แล้วไง
ข้างในเป็นปลาสัตว์นะ กินเลยในซอสแม่เร็ว
แม่โคเรล
ปลากระป๋องอะไม่มีหัวสักตัวเลยนะกินไปก็คือไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรไม่ต้องดูหน้าดูตาไม่ต้องกินหัวมันสักตัว
แค่เนื้อแน่นก็พอแล้วเนาะ
เอาหน่าหัวเราก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แม่
บอยต้วนสุดๆบอยต้วนเลยจ้าเนี่ย
โอเคมอน thank you นะ
ไปเมากัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ ขอบคุณครับ
อุ้ยม่อนกินอร่อยดีคนใต้เรียกว่าม่อนร้อย
ม่อนร้อย
เทยเที่ยวไทย